Facebook เนาะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะ
ครับ
วันนี้หลายๆท่านก็มีงานบุญด้วยวันนี้วันที่แปดเดือนแปดนะแปดเดือนแปด นะ แปดเดือนแปดมีความสำคัญยังไง
ไม่จำกัด Infinity
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะเอออ่ะก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ศาสตร์นะแล้วแต่ศาสตร์ความเชื่อของแต่ละท่านเพราะว่ามีหลายท่านนะก็มาถามผมบางทีผมก็
ใช่ไหม ครับ
งงๆเหมือนกันนะเออเอาภูมิผมแล้วกันนะคือภูมิความรู้ผมอาจจะยังไม่เพียงพอก็ได้นะซึ่งเพราะว่ามีบางท่านบอกว่า ถ้าลัคนาสถิตมีนเนี่ย
ครับ
จะไม่ต้องไปเกิดอีกแล้ว
อ้าว
เออขนาดนั้นเลยคือใครคือเขาถามผมว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าลัคนาสถิตมีนแล้วเนี่ยเขาไปฟังอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้มานะ
ครับ
บอกว่าเมื่อตายไปแล้วคือไม่ต้องเกิดแล้วนะ
อืม
คือเอาเป็นว่าภูมิผมยังไม่พอดีกว่านะ
ครับ
คือภูมิความรู้ที่ผมมีผมมีแค่นี้ก็จะอธิบายในสิ่งที่ผมรู้
ครับ
ส่วนที่อาจารย์ท่านอื่นเขารู้มากกว่าผมก็ท่านก็สามารถเชื่อได้แล้วแต่ท่านโอเคไหมแต่ถ้าถามผมอาจจะเป็นภูมิความรู้ที่ผมมีมันยังไม่เพียงพอผมจะรู้แค่นี้นะก็ก็ถ้าเป็นลัคนาสถิตมีนแล้วจะไม่ไปเกิดไหมอันนี้ถ้าเป็นภูมิความรู้ของผมก็ผมยังมองว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะในเรื่องของโหราศาสตร์ก็จะเป็นเป็นเรื่องของดวงดาวเป็นสถิตินะครับแต่ในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ทุกคนมีกรรมนำมาเกิดนะครับทุกคนมีกรรมนำมาเกิด
ครับ
ถ้าใครที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นอริยบุคคลจะมีสี่อย่างก็มีโสดาบัน สกทาคามีอนาคามีและอรหันต์ถ้ายังไม่ได้เป็น อริยบุคคลอย่างนี้ท่านต้องหมุนกลับมาเกิดอีกนะครับโสดาบันเองก็ยังกลับมาเกิดนะครับยังกลับมาเกิดเพียงแต่ว่าชะลอได้นะชะลอการเกิดช้าลงนะครับคือถ้าท่านได้ฌานปุ๊บเนี่ย ท่านอาจจะการมาเกิดเป็นมนุษย์มันช้าลงแต่การเกิดยังมีขึ้นนะไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมอย่างเงี้ยนะครับการเกิดยังเกิดขึ้นได้ท่านต้องไปอริยบุคคลที่เป็นอรหันต์ท่านก็จะไม่ต้องมาเกิดแล้วนะครับอันนี้ถ้าเป็นภูมิความรู้ผมนะจะมีเท่านี้นะแต่ถ้าเกิดว่าภูมิภูมิของท่านอื่นๆเขามีมากกว่านี้ก็ ท่านก็สามารถไปดูไปติดตามกันได้นะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่อุนิมาแล้วนะครับน้องแบงค์น้องหน่อยนะฮะ พี่อุนิตกใจเฮ้ยทำน้องหน่อยทำไมหน้ากลมๆนะเออ อันนี้คือหน่อยไปงานบุญนะครับไปงานทำบุญบ้านของของหลานตอนแรกผมก็จะต้องไปทำพิธีช่วงบ่ายนะแต่พอดีติดลูกค้าก็เลยไม่ได้ไปนะวันนี้ก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขอีกท่านหนึ่งนะมาสนทนากันเพิ่มเออ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขนะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ย พี่หน่อยไม่อยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่หน่อยไม่มาวันนี้แล้วเราจะคุยเรื่องตัวเลขได้ไหมโอ้นี่
ครับ
advance นี่ advance นะเออ นะคือคือซื้อเลขเป็นอาชีพนะ อาชีพรองคือเลขานุการอาชีพหลักคือซื้อเลขเออเป็นอย่างนี้
<chuckles>
ภาพพจน์
อ่า
ครับ
เวลาได้
ภาพพจน์ที่สร้างมาหมดแล้ว
<laughs> เวลาได้ตังค์ทีไม่ใช่ว่าถูกหลักร้อยหลักพันนะ หลักหมื่นก็ไม่ใช่นะ
อือฮึ
หลักแสนเท่านั้นนี่
ค่ะ
ตอนนั้นเขาพักนะพักไปอยู่บ้าน ก็กังวลถามเขาว่าเอแล้วอุ้มจะมีตังค์ใช้เหรอ ปรากฏว่าอะไรไหม ถูกเลขเนี่ยนะมีโชคมีลาภเดือนละเจ็ดแปดหมื่น happy มีความสุขเที่ยวอย่างเดียวเออเนี่ย
ครับ
ขนาดนั้นเลยนะเออไม่ธรรมดา นะเออ
อืม อา
เล่าให้ฟัง พี่อยู่นี่บอกพอมาดูอีกทีเอ๊ะทำไมกลมๆ
<chuckles> ดูผิดครับพี่อูนิ <chuckles>
นะวันนี้ก็
ครับ
สลับกันนิดหน่อยจริงๆมีมีคนคอยสลับได้หลายคนมากนะแต่น้องปุยก็ป่วยนะไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่านะเสียงเปลี่ยนไปแล้วก็เลยให้น้องอุ้มเข้ามาแทนนะอืม
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาสนทนากันสนทนาธรรมด้วยวันนี้ผมเตรียมธรรมะดีๆเพราะว่าที่บอกว่าจะอัดสี่สิบเทปให้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะสามเทปให้ก่อนเลยเป็นเป็นเทปเริ่มต้น เพราะมีคนถามกันเยอะนะถามกันเยอะว่า
เอาเลยเหรอครับ สาม เทป
เดี๋ยวเออเอาสามเทปแรกนี่เลยเออนะ
ครับ
แต่นี้เราคุยกันก่อนคุยกันรอก่อนเพราะเมื่อก่อนนี้เราจะมาช้าไง หลายท่านก็จะรอสักสิบโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
วันนี้มาเร็วนะอืมอืม
แบตไม่เข้าครับต้องเปิดสวิตช์
อ้าวนี่เหรอ
นู่นครับ นู่น
นี่
อา
อ่า คุณนัตตี้สวัสดีครับอาจารย์ นัตทีอ๋อผมอ่านว่านัตตี้ไปเลยนะเออ
นัทที อา
พี่อยู่นี่บอกอาจารย์แซวน้องได้สนุกมากค่ะเอ้ยเหรอนี่ไม่ได้แซวนี่พูดจริงนี่
เดี๋ยว
อุ้มเนี่ยนะเขาจะมีช่วงเวลา ช่วงที่เขาฟิตเขาจะ slender
อือฮึ
พอช่วงที่เขามีความสุขเขาจะบวม นะตุยเลยนะหน้ากลมตัวกลมเก้าอี้หักไปเลยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ไหมมีช่วงหนึ่งนะ ผอมไปแล้วนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ทำไมบวมอีกแล้วสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์เลขา
สรุปนี่รายการอะไรครับ
นั่นนั่นสิคะ
เออระหว่างรอระหว่างรอระหว่าง
รู้สึกว่าว่า
อ่า
รอ
คุณ
ทุกท่านจะได้รู้จักไงจะได้รู้จักคุณอุ้มนะเดี๋ยววันงานที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวก็จะมาเจอน้องๆทีมงานผมที่ทำงานอยู่เงี้ยก็จะมาเจอกันนะทีมงานหลากหลายรูปแบบหลากหลายคน
ครับ ครับ
นะหลากหลายความสามารถนะหลากหลายความสามารถนะแค่น้องอุ้มคนเดียวนี่ก็พูดไปเจ็ดภาษานะเออ
อืม
ภาษาเทพนี่เขาพูดได้เลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะเออ นี่แหละเขาเป็นคนที่เห็นพระอยู่ในห้องทำงานผม เป็นที่มาที่ทำให้ผมให้ ทุกท่านได้มากราบหลวงปู่ นะเพราะว่าน้องอุ้มเนี่ยผมจะสื่อสารกันตลอดนะ คือสื่อสารทางจิตนะผมก็แปลกดีก็ ก็ พอผมไปถ้ำเนี่ยก็ไปส่องเขานี่แหละพยายามดูซิว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมาผูกพันกันทำไมถึงมาอยู่ด้วยกันทำไม ทำไมเขาจะรู้วาระ บางอย่างล่วงหน้าของผมเสมอ อันนี้พูดจริงนะเขาจะเห็นภาพล่วงหน้า รู้ล่วงหน้าบางครั้งผมก็จะรู้ล่วงหน้าของเขาเหมือนกัน ว่าเขาไปบนบานศาลกล่าวอะไร มาสื่อสารกับผมผมมาบอกเขาอะไรสลับไปสลับมา
ครับ
อันนี้มันเป็นเหตุของแรงกรรมนะเป็นเหตุของแรงกรรมที่ทุกคนมีกรรมนำมาเกิด ทุกคนพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีเหตุนะ มีเหตุอย่างของอุ้มเนี่ย ไม่ได้พบเดียว มันเจอกันซ้ำๆหลายภพหลายชาติหลายครั้ง นะอันนี้ผมพูดแค่นี้นี่ยังไม่ได้เคยบอกเขาเลยนะอุบไว้ไม่อยากให้เขารู้รู้เยอะเดี๋ยวฟุ้ง เออนี่พูดกันกลางรายการเลยเอออันนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
นะมันเจอกันมาแล้วหลายภพหลายชาติมันก็จะ วนกลับมานะแล้วก็จะมาผูกพันมาเกื้อกูลอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นลักษณะที่เรียกว่าคู่บารมีนะเวลามีคู่บารมีเนี่ยมันจะไม่ได้เจอกันครั้งเดียวนะมันจะเจอกันหลายๆครั้งหลายๆครั้งนะครับแล้วก็
ครับ
มาเพื่อเกื้อกูลกันอย่างนี้นะใครยังทำสามห้าแปดไม่เป็นยังไม่ได้ทำบุญห้าเรื่อง มีเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าที่ถ้ำบัวแดงนะครับที่ถ้าใครอยู่ในกลุ่มอาจจะเห็นไปแล้วนะครับผมลืมพูดเมื่อวานนี้ ก็คือตอนที่ผมไปปฏิบัติอยู่ห้าวันนะตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย ฝนลงตลอดฝนฝนฟ้าลงแบบโอ้แต่บรรยากาศดีมากนะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะเดี๋ยวจะต้องบังคับอุ้มไปนะเพราะนี่พูดหลายรอบแล้วยังไม่มีเวลาไปสักทีนะเออเดี๋ยวต้องไปแล้วคือบรรยากาศดีมาก ฝนตกตลอดเวลานะฟ้าครึ้มโอ้โหบรรยากาศหนาวมากเลยนะหนาวแบบโอ้โหอากาศดีแต่ปรากฏว่าฟ้าลงนะฟ้าลงก็ ไอตัว โวลต์นะกำลังไฟเนี่ยนะครับ แรงดันไฟฟ้ามันขึ้นไปสี่ร้อยกว่าโวลต์ พอไปถึงสี่ร้อยกว่าโวลต์ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าพังหมดเลยคราวนี้นะพังทุกชนิดนะพอพังเสร็จปั๊บคราวนี้ ก็ระดมพระที่ถ้ำพระทั้งที่วัดก็มาช่วยกันเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนเสร็จปรากฏว่าก็ยังใช้งานไม่ได้เพราะว่าไออุปกรณ์แปลงไฟก็เสียอะไรก็เสียไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเหตุนะแล้วพระต้องลงปาฏิโมกข์เพราะช่วงเข้าพรรษาเนี่ย พระต้องมาลงปาฏิโมกข์พระต้องมาทำอะไรกันหลากหลายนะครับก็เป็นเรื่องเร่งด่วนผมก็เลยนำมาโพสต์ในกลุ่มไปแล้วโพสต์ในเฟซด้วยแล้วก็มี แฟนรายการทั้งหลายนะครับทุกท่านก็เอาไปโพสต์เพิ่มเติมมากมายในเฟซตนเองอีกนะหลากหลายมากก็ต้องขอบขอบพระคุณไปด้วยนะครับพี่อ๋องเองก็โอ้โหเอาไปโพสต์ในกลุ่มธรรมะ นะไปโพสต์กลุ่มวัดป่าแล้วมีคนร่วมบุญกันหลักห้าสิบคนร้อยคนนะแล้วพี่อ๋องก็บอกว่าเนี่ย พี่อ๋องเก็บสลิปไม่ไหวนะ ให้อาจารย์ไปเก็บเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยน้องปุ๋ยไปเก็บสลิปมาจากกลุ่มธรรมะกลุ่มวัดป่าอะไรคือมาช่วยกันนะครับแล้วก็มีพี่อ๋องก็จะมีหลวงพี่ หลวงพี่อุดมศักดิ์นะวันนี้ก็ถ้าหลวงพี่อุดมศักดิ์ได้ชมเทปผมอยู่ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับในเจตนาหลวงพี่อุดมศักดิ์ก็ก่อนที่ท่านจะมาบวชท่านก็ ทำงานด้านเป็นวิศวกรโซลาร์เซลล์นะหลวงพี่อุดมศักดิ์ก็บอกว่าอยากจะมาช่วยอยากจะมาดูให้นะเพราะท่านสามารถทำได้นะแต่ท่านบอกว่าถ้าไม่ได้รับนิมนต์จะผิดธรรมวินัยเพราะว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย จะเดินทางไปที่ไหนถ้าไม่ได้รับนิมนต์ผิดธรรมวินัยท่านก็บอกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์กฤษณะนะพี่แมวพี่อ๋องปรึกษากับพระอาจารย์ว่าพร้อมไหมถ้าจะให้ท่านไปช่วยดู ก็เดี๋ยวผมจะนิมนต์ท่านนะครับเพื่อไม่ให้ท่านผิดธรรมวินัยแต่คราวนี้ในในเรื่องของทางนู้นเนี่ยเพราะว่ามันมีคนที่เขามามาทำใช่ไหมคือตอนจ้างครั้งแรกอ่ะ มันมีรับประกันมันมีดูแลนู่นนี่นั่นนะถ้าเราไปเอาคนอื่นมาดูก่อน มันก็จะเสียของเพราะว่าเขาต้องมาทำให้เพราะเสียตังค์ไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วอะไรเงี้ยนะมันก็เลยต้องรอกันก่อนว่าทางนู้นเอาไงทางนู้นมาไหมไม่มาหรือเสร็จไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็เป็นเรื่องอย่างนี้อ่ะ
ครับ
อ่าสวัสดีอ่าพี่อุ้มอ่าน อ่านคอมเมนต์หน่อย
เยอะมากเลย
เออ
คุณแอปเปิลนัท สวัสดีพี่หน่อยและทีมงาน และถามว่าพี่หน่อยไปไหนไม่มาคะอ่าไปงานบุญนะครับ
ไปงานบุญครับไปงานบุญนะพี่หน่อยไปงานบุญ คุณแอปเปิลนัทเนี่ยผมเห็นใน Facebook โพสต์ขายธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมไม่เอามาให้ผมพูดเนี่ยในรายการ
อืม
ใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ
ไม่แน่ใจ
แต่น่าจะใช่นะผมจำหน้าได้
ครับ ครับ
นะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าถ้าถ้าใช่ก็ท่านสามารถเอาเอาธุรกิจเหมือนเป็นสบู่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุ้นๆเนี่ยที่ผมเห็น น่าจะ แอด Open Down แล้วก็ส่งเข้ามาเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะได้พูดให้นะเออผมเห็น
ธันลวีสวัสดีค่ะทั้งสามท่าน
อ่า
คุณฟ้าหลังฝนสวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงานที่น่ารักนะครับ
อื ม
อ่า คุณจรสวัสดีครับ คุณปื๊ดสวัสดีครับนะฮะ
อ่า นะ คุณนัททีบอกน้องแบงค์ฝากบอกอาจารย์นี่คืออะไรครับเนี่ย
น่าจะให้ทำนายฝันให้ครับ
อ๋อสบายมาก ผู้เชี่ยวชาญเราอยู่แล้ว
อ่า
อืม
พี่เมย์บอกว่าตั้งแต่อาจารย์กลับจากถ้ำหน้าขาวใสออร่าเปล่งปลั่งประกายมากค่ะโอ้โหขอบพระคุณครับนะไม่ได้ใช้ครีมเลยตอนนี้นะเออไม่ได้ใช้เลยนะก็ถือศีลแปดไง นะจริงๆนะถือศีลแปดประหยัดทุกอย่าง ประหยัดหมดเลย ข้าวก็ไม่ต้องซื้อนะประหยัดเลยสบายนะนอนพื้น happy น้ำหอมก็ไม่ต้องใช้ครีมก็ไม่ต้องใช้ทิ้งไม่ต้องใช้เลยนะ ออร่าก็ได้พลังบางอย่างละกันเออเล่าอย่างนี้เดี๋ยวเล่าเยอะเดี๋ยวหาว่าโม้ ไว้เฉพาะจะบอกเฉพาะคนที่มาเรียนดีกว่าเออ เพราะว่าอันนี้ แม่จินได้เมตตาบอกผม ว่าให้ผมทำอย่างไร เพื่อคนที่มาหาผมเนี่ย จะได้รับความเป็นมงคลกลับไปพร้อมกับบารมีหลวงปู่เทพโลกุดรที่สถิตไปด้วยอย่างเงี้ยนะอืม อืม เนี่ยพี่ลุงมาเอาอ่านบ้างสิครับคุณอุ้มครับ
<laughs> โอเคสวัสดีค่ะพี่ลุง
อาจารย์อ่านจนคอแห้งแล้วครับเออนะ
ครับ
อืม
แคตตี้บอกว่าฝากวันเดือนปีเกิดเช็คดวงได้ไหมคะวัน
สวัสดีค่ะด้วย
อืม
นี้ครับ
ได้ครับแต่
อืม
ท้ายๆไม่รู้ทันหรือเปล่านะเออ
นะครับ เนาะ
แต่เตรียมเตรียมพวงมาลัยดอกไม้มาทุกวันเลยเมื่อวานก็เตรียมไม่ได้ไม่ได้เริ่ม
ครับ
ไม่ทันเอออ่าอ่า
ไม่ทันเนาะ
อืม
เอาพี่อุ้มครับ
<laughs> มีแต่ถามเรื่องทำนายฝัน
คุณแอปเปิลนั้นบอกใช่ค่ะเกรงใจท่านอาจารย์
โอ้ไม่เป็นไรผมบอกแล้วไงผมตั้งใจด้วยเจตนาที่ดี ใครที่ ได้ติดตามกันอยู่ผมจะช่วยทุกคน
ครับ
นะครับช่วยทุกเรื่องนะยกเว้นเรื่องยืมตังค์นะ
ครับ
ห้ามอันนี้ห้ามนะแต่ถ้าผมช่วยให้ปัญญา ให้วิธีคิดให้แนวทางแม้กระทั่งให้ connection ผมช่วยได้นะแต่ห้ามยืมตังค์ไม่ได้โอเคไหมให้ให้ให้ยืมตังค์ไม่ได้นะโอเคไหม
ส่งมาได้ครับส่งรูปมาด้วยเนาะแล้วก็ข้อมูลชื่อช่องทางการติดต่อนะครับ
อืม อืม เออ นะ เออ พี่ลุงบอกนี่น้องผู้หญิงชื่อน้องอุ้มเป็นเลขาคนเก่งของอาจารย์ค่ะโอเค
ครับ
เก่งมากเออเก่งจริงๆกินเก่งไม่ใช่อะไร ผมนะคือเวลาทานข้าวเที่ยงใช่ไหม ผมจะต้องโทรศัพท์อุ้มวันนี้มีขนมไหมเขามีขนมแบบโอ้โหชุดใหญ่มากเปิดเก๊ะมานี่ขนมมีทุกเก๊ะนี่อ่ะนี่เลยกลมอย่างนี้แหละ
ไม่จริงอ่ะซื้อซื้อให้อาจารย์โดยเฉพาะค่ะ
อันนี้เรามาเผากันเลยนะฮะ
ครับ
นี่แหละก็เราก็เล่าให้ฟังนะเล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟังอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม ไลน์ Square นะครับเพราะจะได้สื่อสารกันระหว่างสัปดาห์พูดคุยกันได้ทุกวันประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยผมจะมาตอบธรรมะปฏิบัติให้นะครับใครสงสัยอะไรถ้าเข้ามาพิมพ์เข้ามาได้เลยมาตอบกันได้นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ